ที่บ้านเป็นเกษตรกรนะคะ แปลงที่เห็นนี้นะคะ มีเนื้อที่ สิบ ไร่ค่ะ ปลูกข้าวพันธุ์กขแปดห้าค่ะ ใช้ปุ๋ย สิบสอง ลูกค่ะ หนูเนี่ยตั้งใจนะคะว่าแปลงเนี้ยน่าจะได้ แปด เกวียนเนี่ยก็พอใจแล้ว แต่พอฉีด โฟร์ทรี เข้าไปเนี่ยไซส์คู่เนี้ยนะคะ ผลที่ได้เนี่ย สิบเอ็ด เกวียนค่ะ ก็คือเกินเป้า และแปะเนี่ยคือรอบที่สองที่หนูใช้ก็คือลดปุ๋ยลงไปแล้วก็ฉีดคู่นี้โรคไม่มีค่ะ อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ จะได้ผลผลิตดีแบบหนู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปลงนี้จะได้เท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงสายยายโสมนะครับ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี มาพบกับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำนะครับ แต่ว่าครอบครัวของน้องเขามีอาชีพเป็นเกษตรกร มีทำอ้อย มีทำพืชหลากหลาย แล้วก็มีการปลูกผัก แต่ที่เรามาอยู่นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยเปลี่ยนจากแปลงผักคะน้ามาเป็นนาข้าวนะครับ เรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะ ชื่อแจ่มนะคะ อยู่ตำบลไสยโสม อำเภออู่ทอง สุพรรณบุรี ทำนาข้าวค่ะ ค่ะ
นาข้าวแปลงนี้กี่ไร่ครับ
เนื้อที่ สิบ ไร่ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนที่จะปลูกข้าวเนี่ยปลูกผักมาก่อน
ใช่ค่ะปลูกคะน้า
แต่ราคาราคามันไม่โอเค
ใช่ค่ะ
ราคามันดิ่ง ปลูกให้ดีแค่ไหนราคาก็ไม่สูง
ใช่ แล้วก็ผลผลิตไม่ดี
ไม่ดี ก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาปลูกนาข้าวแปลงนี้ปลูกมากี่รอบแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ สองค่ะ
สองสามรอบ
ใช่ค่ะ
เริ่มปลูกก็มีตัวแทนมาแนะนำทูโฟที
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้เลย
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ลองผิดลองถูก แล้วก็ที่มาวันนี้เพราะเขาประสบความสำเร็จ ถึงแม้จะปลูกข้าวแค่รอบสองรอบนะครับ แปลงนี้สิบไร่
ใช่ค่ะ
ข้าวสายพันธุ์อะไรครับ
กขแปดห้าค่ะ
กขแปดสิบห้า แล้วก็ให้ปุ๋ยแบบไหนฮะ รวมแล้วเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณ สิบสอง ลูก
ก็มีแบ่งให้แรก
เป็นรอบ
ยูเรีย ปุ๋ยสูตร แล้วก็ปุ๋ยรับท้อง
ใช่ค่ะ
นะครับ ตามสเต็ปของเกษตรกรทั่วไป
ค่ะ
แล้วปกติจะฉีดยาฆ่าแมลงไหม
ฉีดบ้างค่ะ มีบ้าง
อืม แต่ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะมากเท่าไหร่ยาฆ่าเชื้อราฉีดไหมฮะ
อืม ฉีดค่ะ
ตามสเต็ป เพราะว่าเรามือใหม่เนาะ
ใช่
ยังไม่ใช่เซียน
ยังไม่เก่ง
ยังไม่ใช่เซียน แต่นอกจากไม่ใช่เซียนและเป็นมือใหม่เนี่ย
<chuckles>
แต่มีผู้ช่วยที่ดีก็คือคู่นี้
ใช่ค่ะ
บูสเตอร์ โฟร์ทรี
ใช่
เคยใช้ในกับคะน้าตอนที่ปลูกมาก่อนไหม ตอนนั้นน่ะไม่ได้ใช้ ตัวแทนยังไม่มา
ไม่ได้ใช้ค่ะ ใช่ค่ะ
มาก็คือเจอช่วงปลูกข้าวพอดี
ปลูกข้าวเลย
ก็เริ่มใช้เลย
ใช่ค่ะ
ในโบรชัวร์ของทางบริษัทแนะนำให้ฉีดสี่ครั้ง ตามนั้นเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ตามนั้นเลยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่ายึดหลักปฏิบัติตามโฆษณาของบริษัทเลยนะครับ
อืม
พันแปดสิบห้า
ใช่ค่ะ
โอเค ปลูกครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นในใจคิดว่าผลผลิตเนี่ยสิบไร่น่าจะได้สักเท่าไหร่ ผมว่าเวลาเกษตรกรที่แบบเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ย มันจะมีตัวเลขในใจ
อื
ถ้าเรามองว่าแปดห้าเนี่ยสิบไร่เนี่ยถ้าได้สักกี่เกวียนกี่ตันถึงจะพอใจครับตอนแรก
แปดเกวียนก็พอใจละ
ๆสิบไร่ในใจปักธงไว้แปด
แปด ใช่ค่ะ
คือเอาละมือใหม่ อันนี้ผมเข้าใจนะฮะว่าเวลาการทำการเกษตรเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีค่าเฉลี่ย แต่ค่าที่เราทำแล้วคุ้มค่าแล้วมีกำไรนิดหน่อยเพื่อต่อทุนในรอบต่อไปเนี่ยทางน้องแจมบอกว่าขอแปดเกวียนก็พอใจแล้วหรือประมาณแปดตันก็พึงพอใจแล้ว
อือฮึ ใช่
แต่การฉีด โฟร์ทรี สี่ครั้งหลังเก็บเกี่ยวมา ผลที่ได้คืออะไรบ้าง
คน ได้ข้าวสิบเอ็ดเกวียนค่ะ
สิบไร่
ได้สิบเอ็ดเกวียน
ได้สิบเอ็ดเกวียนหรือสิบเอ็ดตัน
อือฮึ ใช่ค่ะ
แปดสิบห้าพันแปดห้า
ใช่
กับการปลูกครั้งแรกของเราเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเราดูแต่คุณพ่อคุณแม่ปลูก อันนี้คือปลูกเอง
ใช่ นี่ปลูกเองทำเอง
<laughs> ภูมิใจไหมที่ได้
ภูมิใจค่ะ
ตอนนั้นขายนี่ได้เกวียนเท่าไหร่ได้ตันเท่าไหร่
แปดพันสี่ค่ะ
แปดพันสี่ตั้งเป้าไว้แปดได้มาถึงเท่าไหร่นะฮะ
อืม สิบเอ็ดสิบเอ็ดเกวียน
สิบเอ็ดเพิ่มมาสาม
ใช่เพิ่มมาสามเกวียน
แปดสี่สามสองก็สามสี่หมื่นเหมือนกันนะเกือบสี่หมื่น
ใช่ ค่ะ
โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจครั้งแรกเห็นบอกว่าอันนี้ก็เป็นรอบสองที่ท
<chuckles> ใช่ค่ะอันนี้รอบสอง
ำเริ่มฉีดโฟร์ทรีไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ปุ๋ยไปยัง
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับนี่
สิบเกวียนไม่น่าต่ำไม่ต่ำนี้แน่นอน <chuckles>
อ๋อ <laughs> รอบที่แล้วสิบเอ็ด
ใช่
รอบนี้คือตั้งสิบ
<chuckles>
ปักธงไว้สิบแต่รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะล้น
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
โรคเยอะไหม
เอาแรกๆเยอะค่ะแต่พอใช้นี้
อืม โฟร์ทรี
เบาลง
อันนี้คือเหตุผลนะครับที่เกษตรกรรุ่นใหม่ได้ลองทำดูฝากความประทับใจกับผู้ชมทางบ้านนะครับ
ประทับใจค่ะใช้ครั้งแรกไม่ผิดหวังเลย โฟร์ทรี ทำให้ผลผลิตดีน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้เกินตั้งเลยค่ะเกินเป้าโอเค
เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องมีประสบการณ์การตั้งเป้าหมายแปดตันก็ได้แค่นี้ก็พอใจแล้ว
อืม <chuckles>
แต่ความเป็นจริงคือได้ถึงสิบเอ็ดตันถือว่าโชคดีนะครับที่ราคาข้าวยังราคาสูงหน่อยก็คือ
สิบเอ็ด
แปดพัน กว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบางรุ่นหรือบางรอบในช่วงปี หกแปด เนี่ยบางรอบของการเกี่ยวข้าวเหลือที่ ห้าพัน ปลายๆเอง คาดว่าปีต่อๆไปเนี่ยราคาข้าวในประเทศไทยน่าจะสูงขึ้นนะครับวันนี้ทางทีมงาน โฟร์ทรี ก็ต้องขอขอบคุณน้องแจ๋มนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช้ โฟร์ทรี บูสเตอร์เร็วไข ทุกผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย ไม่มี